อันนี้ก็มีโรงทาน ของลูกป้อมนะเหมือนเคย เลี้ยงพระเลี้ยงชี เหลือจากนั้นก็เป็นญาติโยมต่อ <coughs> อันนี้ก็ โยมรุนก็เอา หญ้ามาให้กวาง ตัดหญ้ามาให้กวาง ทั้งกวางทั้งแจะนะ ทั้งนกกระจอกเทศนะ มันก็กินหญ้ากันทั้งนั้นแหละ <coughs> อันนี้แม่ชีสุปินะบอกว่าแม่ป่วยจะไปบ้านก็ให้แม่ชีระติน เฝ้าหลานโพแทนนะ แล้วก็เลยขาดคนปั่นปูนด้วย <coughs> วันนี้ว่าจะระดมปูหินนะ ครูบา ต่างๆครูบาดองครูบาใหม่ ไปช่วยปูหินผนังให้หน่อย ท่านเหี่ยวนำนะส่วนท่านโตท่านก็อยู่ชั้นบนๆท่านโตว่างก็มาช่วยปูหลวงปู่ประสานจะมาพักด้วยยี่สิบหก พฤษภานะ จะทันเหรอ ทันไม่ทันก็ลองเร่งดูนะ หลวงปู่ประสานขาไปกรุงเทพไปจิตนิมนต์หลวงปู่สน โชว์ความแข็งแรงหน่อยหลวงปู่ประสานปีนี้ พักวัดหลวงปู่อุทัยแต่ขากลับเนี่ยจะพักที่ภูผาสูงนะ เราก็เตรียมรับหลวงปู่แล้วก็เตรียมการ จะได้เคลียร์ ตรงไหนที่มัน สำเร็จก็เมื่อวานสั่งให้ปูไม้ที่ห้องหลวงปู่แล้วนะ <coughs> ปูไม้แล้วก็ ช่างมาขัดมาอะไรก็น่าจะเรียบร้อยนะ อันนี้กุฏิต่อเติมนี่ก็ใช้เงินเยอะนะ <coughs> ใช้เงินเยอะเลยล่ะนะกุฏิต่อเติมนี้ ได้ ลูกป้อมเติมบุญมาคนนั้นคนนี้เติมบุญมา ก็พอหายใจหายคอไปได้บ้างนะ <coughs> เสร็จจากงานศพโยมพรก็หายใจหายคอได้บ้างนะ เราก็เหนื่อยเหมือนกันนะลูกศิษย์เสียทั้งคนนะ นั่นก็ ลูกศิษย์ลูกหาเสียไปครูบาอาจารย์ก็ ต้อง ดูแลจัดงานให้อย่างดี ไม่ว่าเป็นลูกศิษย์คนไหนๆก็เหมือนกัน <coughs> ครูบาอาจารย์ก็ จะต้องจัดทำให้ ให้ลูกศิษย์นั่นแหละนะเป็นหน้าที่ของครูอาจารย์อยู่แล้วนี่ ที่จะต้องทำต่อศิษย์นะศิษย์พึงทำต่อครูต่ออาจารย์ ให้ความเคารพเคารพลุกต้อนรับ เชื่อฟังโอวาทเนี่ยเป็นหน้าที่ลูกศิษย์ หน้าที่ครูอาจารย์ก็สงเคราะห์ด้วยคำสอนที่ดี ลูกศิษย์ขาดเหลือขาดเขินอะไรก็ช่วยเหลือเจือจุน นะถ้าตายจากกันก็ต้องจัดงาน <coughs> ดูแลงานให้นะเป็นวาระท้าย ก็งาน งาน อะไรๆที่เป็น งานแบบนี้นะครูบาอาจารย์ก็ต้องดูแล <coughs> เดือนนี้เป็นเดือนมาฆวิสาขบูชานะเดือนวิสาขบูชา เดือนประสูติตรัสรู้ปรินิพพานของพระพุทธเจ้า เดือนนี้มีหลายอย่าง ที่จะต้องพูดถึง วันที่สิบเอ็ด พฤษภานี้นะ เป็นวันวิสาขบูชา น้อมรำลึก เป็นพุทธานุสติธรรมานุสติ ถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมคำสอนของพระองค์ และสังขานุสติด้วยเป็นวันประสูติตรัสรู้ปรินิพพาน สิบเอ็ด พฤษภาก็ว่าเราก็สวดมนต์ภาวนาเวียนเทียน หลายอย่างหลายประการ เป็นข้อประพฤติปฏิบัติ ทางวัดป่าภูผาสูงก็เปิดโอกาสว่าใครจะมาปฏิบัติธรรมก็ต้องแจ้งเข้ามา คุณโยมพินิจวุฒิพันธ์ก็ดูว่าถ้ามีใครติดต่อไปทางวัดก็รับอยู่แล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสองนะ ก็สิบ สิบเอ็ด สิบสองจะมาวันไหนก็ในเทศกาล วิสาขบูชาตั้งแต่วันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองนั่นแหละก็สามารถมาประพฤติปฏิบัติธรรมได้ ทางวัดก็เปิดโอกาสให้เข้ามาประพฤติปฏิบัติธรรมที่วัดป่าภูผาสูงได้ในช่วงระยะ วันสำคัญทางพระพุทธศาสนานะ และวันที่สิบห้าพฤษภานี้จำไม่ลืมนะ ปีสี่สองนี้เป็นวันละสังขารของหลวงพ่อพุทธานิโย ซึ่งเป็นพระอุปัชฌาย์นะ สิบห้าพฤษภานะเราก็สวดมนต์ภาวนา อุทิศให้กับหลวงพ่อนำลึกถึงหลวงพ่อบูชาคุณ เป็น งานบูชาคุณครูบาอาจารย์ครบรอบวันละสังขาร หลวงพ่อพุทธานิโยในปีสองห้าสี่สองนั้นนะ และสิบห้าพฤษภาก็ยังเป็นวันบรรลุธรรมขององค์พระแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตา วัดป่าบันตาดอีกด้วยนะ สิบห้าพฤษภาสองสี่เก้าสามหลวงตา ว่าพ่อแม่ครูอาจารย์องค์หลวงตาวัดป่าบ้านตาด ท่านบรรลุธรรมที่วัดดอยธรรมเจดีย์ ที่อำเภอโคกศรีสุพรรณ จังหวัดสกลนครนะ ตำบลตองโขบอำเภอโคกศรีสุพรรณจังหวัดสกลนครนะ เป็นสถานที่บรรลุธรรม สิบห้า พฤษภาคม สองสี่เก้าสามเนี่ยอยู่ในเดือนพฤษภานี่แหละนะ และเดือนพฤษภานี้ก็ยังมีวันเกิด พระเดชพระคุณพระพรหมวชิราภรณ์หลวงปู่สนอนาลโย วัดพุทธบูชาทุ่งครุกรุงเทพนะ นี่ก็ได้รับนิมนต์ไป ตั้งแต่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ และวัดป่าอุผาสูงก็ไปตั้งโรงทาน โรงทานนี้ก็มีลูกป้อมลีลากุลวานิช มี คุณโยมธวัชชัยประภัสสรฉัตรพรลือชัย มีคณะของ เจ้าตาสรจักรกิจนะไปร่วมกันตั้งโรงทาน ที่วัดพุทธบูชาด้วยนะ ปีนี้วัดป่าอุผาสูงเราไปตั้งโรงทานในนามวัดป่าอุผาสูงคณะศิษย์เป็นผู้จัด อาตมาหรือพระอาจารย์ก็ไปร่วมนะด้วยตั้งแต่ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ที่จริงหลวงปู่สนท่านท่านเกิด ยี่สิบเจ็ด พฤษภา ยี่สิบเจ็ด พฤษภานี่ก็ทราบว่าคุณโยมธวัชชัยฉัตรพรลือชัยคุณโยมประภัสสร ฉัตรพรลือชัยซึ่งเป็นภรรยานี่ก็ จัดทำบุญให้กับหลวงปู่โดยนิมนต์วัดพระวัดพุทธบูชานั่นแหละนะมา สวดมาอะไรให้กับหลวงปู่ด้วยนะ ก็เป็นศรัทธาของคุณโยมธวัชชัยฉัตรพรลือชัยนะ อีกวาระหนึ่งนะส่วนที่จะจัด ในทางวัดก็คือ ยี่สิบสี่ นี่เป็นคณะฝ่ายกรรมฐาน ซึ่งทางวัดเราก็ไปตั้งโรงทาน ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า นะ ยี่สิบห้า นี้ฝ่ายพระท่านมียศถาบรรดาศักดิ์ ที่ถูกนิมนต์มา อายุวัฒนมงคลหลวงปู่สนอนาลโยนะ ในเดือนนี้ก็มากอย่างหลายประการ วันที่ สิบสาม สิบสี่ นี่ก็ยังมีงาน อัดเพลงธรรมะ นิว นภัสสรเป็นเพื่อนๆของไปเนี่ย อัดเพลงรางวัลชีวิต สิบสี่ นี่คุณ โยมต่งหรือว่ารัตเกล้าอมรดิต อัดเพลงสัมสัตนะวันที่ สิบสี่ พฤษภา ก็มีงานหลายอย่างยังมีกิจนิมนต์อื่นว่าธรรมสถิตอีกด้วยอะไรอีกด้วยหลายอย่าง แต่ว่าธรรมสถิตปีนี้ไม่น่าได้ไป <coughs> ไม่น่าจะได้ไป วัดธรรมสถิตปีนี้ได้ต้องบอก ครูบาอาจารย์ทั้งนั้นว่าไม่น่าจะได้ไปในปีนี้นะ ต้องแจ้งพระอาจารย์ก่อก่อเกียรตินะต้องให้ท่านต๋องแจ้ง ว่าปีนี้ ไม่ได้ไปวัดธรรมสถิตขอโอกาสท่าน กราบเรียนท่านให้ถูกต้องว่าเราไม่ได้ไป เพราะมีภารกิจอื่นๆในเดือนพฤษภานี้ มากอย่างหลายประการก็อย่างเช่น เมื่อวานนี้ก็ยังไปงานวัดศรีธรรมารามหลวงตาพวงสุขินทริโย อันนี้ก็มีงานและที่วัดของเราก็มีงาน มีงานอยู่ตลอดเวลางาน ต่อเติมกุฏินะงานอะไรต่อมีอะไร ทำความสะอาดตรงนู้นตรงนี้ตกแต่งตรงนั้นตรงนี้ ก็มีงานมากอยู่นะแล้วก็อย่างวันนี้ผอ.สำนักแปดก็จะเข้ามากราบผอ.ป่าไม้ ที่ย้ายมาใหม่นะเป็นผอ.สำนักแปดก็ย้ายมา มาใหม่ก็จะเข้ามากราบในวันนี้ช่วงบ่ายโมง บ่ายโมงเป็นผอ.จากกรุงเทพนะ ตอนบ่ายสองนี่เป็นผอ.สำนักแปด มากราบในวันนี้สองท่าน ที่จะปรึกษาหารือเรื่องนั้นเรื่องนี้นะ มากอย่างหลายประการ ก็จะได้สนทนาแล้วก็พูดคุยกัน หลายเรื่องหลายอย่าง อันนี้ก็เป็นอะไรต่อมีอะไรเยอะนะเดือนพฤษภา อันนี้ก็มีหลายอย่างหลายประการ แต่ที่แน่ๆก็คือสิบเอ็ดพฤษภาวิสาขบูชา กันพวกเราได้น้อมได้มาสวดมนต์กัน มาปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมกันนะสิบเอ็ดพฤษภา มาร่วมบุญร่วมกุศลแล้วก็สรรสร้างคุณงามความดี เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาให้สลักลึกไว้ในจิตใจ อย่าลืมเลือนนี่นี่เตือนแล้วก็บอก ไม่ใช่วันสำคัญทางศาสนาเออละเหยลอยชายไม่รู้จัก อะไรต่อมีอะไรอย่างนั้นไม่ถูกนะชาวพุทธ ชาวพุทธทำอย่างนั้นไม่ถูก ชาวพุทธละเลยอันนี้ก็ไม่ถูก ถ้าเป็นชาวพุทธแต่ในทะเบียนบ้านเฉยๆ ไม่ได้รู้จัก ต่อการปฏิบัติตนต่อพระศาสนา ฉะนั้นเป็นสำคัญที่จะได้เอาตัวเองมาประพฤติดีปฏิบัติ ดี เอาตัวเองมาเข้าศีลนะมาเข้าศีลมาเข้าธรรมะ มาสวดมนต์มาฟังเทศน์ฟังธรรมภาวนา เจริญจิตตภาวนา อันนี้เป็นฝ่ายดีที่เราพึงร่วมทำกัน เป็นวันสำคัญตามพระพุทธศาสนาที่เราจะ ระเยินระย่อท้อถอยไม่ได้ ต้องเอาจริงเอาจังกัน <coughs> ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาประสูติเราก็ทราบ พุทโธโลเจอุปันโนนะพระพุทธเจ้าท่านประสูติท่านอุบัติขึ้นมาในโลกแล้ว ท่านได้มาประสูติแล้วมาตรัสรู้ปรินิพพาน วันเช่นนี้ก็เป็นวันที่ พวกเราทุกคนจะได้น้อมกายวาจาใจมาประพฤติปฏิบัติพุทธเจ้า เราก็ทราบอยู่แล้วว่าพระองค์ประสูติมาเป็นยังไงนะ ออกมาก็เปล่ง วาจา เป็นที่ เป็นที่อัศจรรย์นะ เราเป็นผู้เลิศในโลกเราเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลก ชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายของเรา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าเปล่งวาจาแล้วก็ เป็นพระวาจาแรกๆ <coughs> ที่มนุษย์ ทั่วไปเกิดมาแล้วใครจะพูดได้ใช่ไหมล่ะ เกิดมาแล้วใครจะเดินได้ อันนี้ไม่ใช่เพียง เป็นสิ่งที่ยกขึ้นมา ลอยๆนะ อันนี้เป็นความจริง ไม่ใช่ยกขึ้นมาว่าเทียบเป็นธรรมะอย่างนั้นอย่างนี้เฉยๆพุทธเจ้าไม่ใช่คนกระจอกนะ พุทธเจ้าไม่ใช่คนธรรมดา ผู้สร้างบารมีสี่อสงไขยแสนมหากัป สร้างมาเต็มเม็ดเต็มหน่วย ของที่เป็นแบบนี้เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ใช่ของอัศจรรย์ แต่เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย เอซาพุทธานธรรมตา เป็นธรรมดาของพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ เมื่อเกิดขึ้นมาบนโลกแล้ว ก็สามารถเดินได้ <coughs> เดินได้ถึงเจ็ดเก้านะเห็นไหม อักโคหมัสมิโลกัสสะนะเสโทโลสมิโลกัสสะนะ <coughs> เปล่งพระอุทาน อาจมันติมาชาติ <coughs> เปล่งพระอุทาน ตั้งแต่เกิดเลยนะนะประสูติตรัสรู้เราก็ทราบ ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณที่ควงต้นพระศรีมหาโพธิ์ ตรัสรู้ ได้สิ้นกิเลส นั่นแหละได้ว่าเป็นจุดสำคัญของพระศาสนาเริ่มที่นั่น และจากนั้นพระองค์ได้ประกาศธรรมสี่สิบห้าพระพรรษาทุกอย่างเรียบร้อยดี ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาพร้อมพรั่ง ที่จะสืบต่อพระศาสนาของพระองค์พระองค์ก็ปลงอายุสังขารแล้วก็ปรินิพพาน ฉะนั้นวัดของเราถึงมีทั้งมหาวิหารพุทธปรินิพพาน จึงมีทั้งตรัสรู้นะต้นโพเป็นเครื่องหมายของการตรัสรู้ คือความสว่างเด่นในจิตใจเหมือนพระจันทร์เหมือนพระอาทิตย์นะ สว่างเต็มที่นะต้นโพเนี่ยหมายถึงตรัสรู้ ส่วนปรินิพพานมหามหาพุทธปรินิพพานหมายถึงปรินิพพาน ส่วนเกิดนะหมายถึง พระพุทธเจ้าน้อยอยู่ที่ลาน ศาลาพระอรหันต์นี่ก็วัดเราได้สร้างเอาไว้หมด เป็นสิ่งที่ดีงามเพื่อจดจารึกจดจำสิ่งที่ดีงามเอาไว้นะเป็นอนุสรณ์แห่งความดีได้รำลึกถึง พระพุทธองค์นี้เดือนพฤษภานี้จึงเป็นเดือนที่ มีความดีมากหลากหลายประการโดยเฉพาะวันสำคัญ สิบเอ็ดพฤษภาก็ให้ทุกท่านได้ประพฤติปฏิบัติ วางการวางงานวางจอบวางเสียมกันเสียก่อน วางภาระปลงวางกันเสียก่อนเข้าวัดสวดมนต์ปฏิบัติธรรม สรรสร้างคุณงามความดีเป็นมงคลให้กับชีวิต และการได้มาสงบร่มเย็นมานั่งสมาธิภาวนานี่มันสำคัญมาก ใจที่ไม่มีภาวนาใจที่ไม่มีวันสงบ เป็นใจที่แบกทุกข์แบกโทษที่สุดเลย มาวันไหนที่เราทำจิตทำใจให้สงบเป็นวันที่สบาย โปร่งโล่ง ทำอะไรก็รู้สึกไม่มีอะไร ตะขิดตะขวางหัวอกหัวใจเลยนะวันที่เราได้ภาวนาได้ทำบุญทำดี วันที่เราได้มานั่งต่อหน้าพระเจ้าพระสงฆ์ ต่อหน้าพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ต่อหน้าพระเจดีย์ วิหาร ลานโพลานธรรม เป็นวันที่เราโชคดีที่สุด เป็นวันที่เราสบายกายสบายใจที่สุด และเป็นวันที่ดีงามในอกหัวใจของเรา ยิ่งวันสำคัญเป็นวันที่เราไม่ควรจะลืมเลือน จะเป็นใครก็ตามนี่เตือนไปถึงทุกๆท่านชาวพุทธทุกๆคน วันเช่นนั้นเป็นวันที่เราละชั่วทำดีทำจิตให้บริสุทธิ์ สัพพปาปัสสะกรณังกุศลโสประสัมปดาสจิตตะประโยชน์ปนังเอตังบุทธานุสาสนัง เป็นวันที่เราควรจะน้อมเข้ามาสู่กายวาจาใจของเรา ให้เต็มที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยในอกหัวใจของเรา นี่เป็นหลักเป็นเกณฑ์ของธรรมแต่ว่าเดือนนี้จึงเป็นเดือน สำคัญสำหรับวัดป่าอุภาสงฆ์ของเราก็ เป็นวันที่สะเทือนใจเหมือนกันสิบเอ็ดพฤษภาวัน วันวิสาขบูชา และก็สิบห้าพฤษภาเป็นวันละสังขารหลวงพ่อพุธและวันวัน บรรลุธรรมองค์หลวงตานะ แล้วก็ยังไป ช่วง ยี่สิบสี่ พฤษภาคมหลวงปู่สนยังจัดงานครบรอบวันเกิด เก้าสิบเอ็ด ปีของท่านอีกด้วย ก็ดูสิเดือนนี้มีมากอย่างหลายประการ ที่ต้องกล่าวขวัญกล่าวถึงกัน ที่เป็นวันที่เราจะสลักลึกในจิตใจนำมาพูดท่านทั้งหลาย ได้ฟังจะได้ไม่ลืมไม่เลือนไม่ปล่อยไม่ ปะปล่อยละเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น มีใจจดจ่ออยู่มีความเคารพบูชาอยู่ มีการปฏิบัติตามศีลตามธรรมอยู่ อันนี้เป็นความดีที่ทุกคนจะพึงได้พึงถึง ในในเดือนนี้นะพูดกันเป็นวันๆพูดกันเป็นเดือนๆให้ฟัง จะได้โอปนยิโกน้อมเข้ามาประพฤติดีปฏิบัติชอบได้ถูกต้อง ได้ทันท่วงทีนะ <coughs> ทางนี้ก็รับพรนะ <coughs> วันนี้วันอะไรนะวันนี้ วันพฤหัสเหรอ วันพฤหัสบดีนะ <coughs> นะมีอัฐมีบูชาด้วยนะ หลังจากปรินิพพานก็มีอัฐมีบูชาด้วย เราก็วันถวายพระเพลิงนะ <coughs> วันถวายพระเพลิง ของพระพุทธเจ้าด้วยนะเห็นไหมวันเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่ ปลงธรรมสังเวชปลงตกปลงใจปลงศีลปลงธรรม จะได้ทำใจให้มัน สะอาดสว่างสงบในตัวของเราตั้งใจรับพร ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังบัติตังตุมหังชิปะเมวะชมิจตุ สัพเบปุเรนตุสังกปา จันโดปนระโสยะถามณิโช ติระโส ยะถา วิวัญจันโตสัมภโร โก วินาศตุมาเต ภวัตวันตราโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุน อิโน จัตตารโอธัมมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง บาลาดานันจะปยวัจจัญจาอันตจริยาจยาอิทัง สามณตตาจะธัมเมสุตตตตตยตารัง เอเตโกสังกาโลเจระทัสสนิวยายโต เอเตจะสังฆานัสสานามาตาปุตตการณัง ลาเบดามานังโบจังวาปิตาวาปุตตการณัง ยาสมาจาสังฆาเอเตสมเวกันติปันดิตา ตาสมามาตังบับบนติบาสังสาจะประวัติเตติอายุงวันนังยสังกิติงสักกังอุจจากุรินตัง ราติโยบาตยาเยนะอุราราปราปรา
ติการหาปันติตา
อาปมาดังประสันสันติปุญญกิริยาสุบันดิตา อาปมาโตอุเบอาเทอาติกานาติบันดิโต ดิเทธัมเมจะโยอาโทโยจะโตสัมปรายิโก อาทาบิสะมยาติโรบันดิโตติประวุตจติติเยจติตาสัมพุทธาเยจพุทธานากตา โยเจตริสัมพุทโธบาหุนังโสกนาสโน สามเบสัตธัมมการุโนวิหาริงโสวิหาริจาอาทาบิวิหริสันติเอสาพุทธานาธัมมตา ตาสมัยอันตกาเมนะมหตมาภิกังกตา สาธโมกรุกาตโบสรังบุตานาสาสนัง นุนดานังดนามานานังดุกรังกัมมกุปตังอาสันโตนานุกุปันติสาตังธัมโมดุรันวโย ตาสมาสาตันาสาตัญจานานาโหติโตกติอาสันโตนิรยังยันติสันโตสกปรายนา ในธัมโมธัมโมจาอุโปสมวิปาจิโน อาธัมโมนิรยังเนติธัมโมปาเปติสุขติงธัมโมเวรกติธัมมจาริงธัมโมสุกิโนสุขมาวาติเอสานิสังโสธัมเมสุกินเนนะดุกติงกจติธัมมจารินาบุบากันโตปฏิวัตเมตินะจันทนังตะกรมันลิกาวาสาตัญจะธัมโมปฏิวัตเมติสัพพะดิสาสัพปุริโสภวายติ จันทนังตะกรังวาบีอุบาลังอัตวสิจี เอเตสังกันตจาตานังศีลกันโตอนุตตโร อาปามันโตอายังกันโตยาวายังตะกรจันตนีโยจาศีละตัง วาติเดเวสุอุตโมเตสังสัมปันนสีลานังอัปปมาดวิอารินังสัมมาดัญญาวิมุตตานังมาโรมกังนวินตติยาทาสังการตานัสมิงอุจิตสมิงมหาบเต ปาตุมันตตาจาเยตาสุจิกันตังมโนรมังเอวังสังการบุเตโสอันตบุเตปุตุจเน อาติโรจติปัญญายาสัมมาสัมพุทธัสสะวะโกติภวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัมปพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต